ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่วันนี้แขกรับเชิญเราชื่อชื่อว่าชื่อว่าอะไรนะ
สวัสดีครับ
อยู่ไหน
มิสเตอร์แบงค์ทีวี
มิสเตอร์แบงค์ทีวี อันที่จริงเขาจะมีช่องลับนะแต่เขายังไม่บอกนะครับ
โอ้
เอาเอา
จะพา
วันนี้เรามาอยู่ในเกมอะไรครับ
เกม Overwatch คนจนครับ
เฮ้ย ไม่ใช่อยู่ในเกมอะไรดี
สำหรับคนจน
ๆนี่เราอยู่ในเกม paladins อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้
Paladins.
วันนี้วันนี้คุณแบงค์เล่นเป็นตัวอะไรครับ
เล่นเป็น อ่านไม่ออกกันครับ อ่านไม่ค่อยออก
แป๊บนึงนะ ดูก่อนเปิดโอเคกำลังตามไป
เดี๋ยวพาชนะ
บอกตรงเกมนี้ ไอ้นั้นมาก
ตายแล้วครับ
อ้าวตายแล้ว
ไม่ทันได้ยิงตายไปแล้ว
บอกตรงเกมนี้เวลากดอ่านนี่โคตร เอฟ เอส มหาอภิมหาโคตรลวกเลย เอฟ พี เอส โคตรลวกอะเกมนี้ขนาดกดนั้น คือจากเราหกสิบเรากดอ่านแล้ว เอฟ พี เอส มันมาอยู่ที่เราสามสิบอะ เอออนาถ
กด sniper เหมือน Overwatch เลย
ใช่ แบงค์มาอยู่ใกล้ๆเราเพราะว่าเราเป็นตัวฮิวเราจะฮิวคนอื่นได้ช่วยคนอื่นได้ อยู่ใกล้ๆเราเดี๋ยวฮิวให้ เราฮิวได้ อยู่ไหนพะนั่น ชิบหายตายจริง คุณแบงค์คุณตายยังครับ
ยังครับยังอยู่ยังอยู่
ถามจริงบอกตรงเลยหาไม่เจอป่ะอยู่ไหนวะ อยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลังเป็นตัว sniper
ฮิวให้จ้ามาให้เลยครับ ผมฮิวให้ไหม ใครยิงอะไรวะ
โอ้โหตกแบบตาย
ไอชิบหายเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ขยับตัวไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร อ๋อ ติดสถานะหาอะไรก็ไม่รู้ขยับตัวไม่ได้ กำลังไปครับตัว support รออยู่ที่นั่นแหละ โหดสัตว์พวกนี้ ช่วยเพื่อนก่อน เออ ไอชิบหาย
Time's ticking.
รู้สึกว่าตายตายบ่อยแล้วในแบบนี้ พูดมั่งครับพูดมั่งอย่างเงียบ
Enemy
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งหัวร้อน
โอ้โห
อ่าเมกแมตช์ต่อไป
ที่เงียบเพราะไม่ใช่อะไรนะครับ
แบงค์เป็น แบงค์เป็นตัวอะไรเนี่ยทำไมนะทำไมเราหายไม่เจอเนี่ยอยู่ไหน
อาโนเอาจริงอยู่ นี่
เนี่ย
sniper เนี่ย
sniper เหรออ๋อวันนี้ sniper หัวหัวดอ
Point spawning in fifteen seconds.
ไอ้แบงค์ถ้าเป็น sniper แบงค์แบงค์ก็ไม่ต้องไปเลยดิ แบงค์ก็คอยหลบหลบอยู่หลังโขดหินนะแล้วก็คอยส่อง
Five,
เออไม่ต้องไปเลย
three, two, one.
ชิบหายมามันมาถึงที่เลยเว้ย เจ็ดโดกดฮิวไม่ทัน อยู่ไหนเจ๊เจ๊ โหดไปแล้วพวกนี้ คุณแบงค์ซุ่มอยู่ไหนครับเนี่ย
กำลังใบตาย
Enemy
อยู่หน่อยอยู่หน่อย
ตายแล้วครับพี่ กำลังไป รู้สึกว่าโดนระเบิดตาย ไม่เป็นไรครับไออย่างนี้พวกเราไม่ได้พวกนู้นนะเรียกว่าฝีมือรอการพัฒนา โอเค
เพิ่งหัดเล่นเพิ่งหัดเล่น
เกมมิ่งโน้ตได้กล่าวไว้ว่า นี่ไม่ใช่นูบแต่เป็นเพียงฝีมือที่ต้องรอการพัฒนา เอ้ยเอ้ยยัดเข้าไปแม่ง ชิบหาย คิวไว้แล้วจ้ะ ไหนใครตายมั่งไหมใกล้ดิ คิวไว้
อยู่หน่อยจะอยู่หน่อย
อยู่นี่อยู่นี่เอาคิวแล้ว รู้สึกว่าฮิวแล้วนะ
มันมีแค่ด่านเดียวตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้มาสามรอบแล้ว
เออ แหมเอ้ยยังกับเฟกเลย มันมีสองด่านนะรู้สึกที่เราได้เห็น
Fifteen seconds remaining.
นั่นหาอะไรวะนั่น
Six, five, four, three, two, one.
ไอชิบหาย โอเครอแมตช์ต่อไปจ้ะ
ตอนนี้เสมอกันใช่ไหม
ไม่รู้เฮ้ยสองสี่สองสี่เหมือนกันเสมอ
มีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้นมีลุ้นจ้ะ
ต้องเอาให้นะ ยอมไม่ได้
ไม่ยอมไม่ยอมต้องนะเอ้ย
Point spawning in fifteen seconds. Five, four, three, two, one.
มาแล้วมาแล้ว <coughs> โอ้โห มาถึงกูฮิวให้เลยครับ มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นจะมีลุ้นเว้ย ผมนี่หมอบเลย ไหนใครยีตายบ้างวะมามาฮิวไว้
ตายเรียบร้อยแล้ว
เอ็ดโดไอ้ต้นไม้เนี่ยโคตรเกลียดเลย
อยู่หน่อยอยู่หน่อย
อยู่ไหนอะ เราฮิวให้หมดแล้วไม่ใช่เหรอคนที่อยู่รอบๆอ่ะ มาใกล้เราเดี๋ยวเราฮิวให้
หลังหลัง
ฮิวแล้ว ระวังระวังระเบิด
Three, two,
ใครจะตายมั้งครับมาอยู่ใกล้ๆผม ฮิว เฮ้ยเอ้ยเอ็ดโดเพโลดมาขวางหน้า
Seven in a row.
เออแบงค์อันนี้เราสู้กับ เอ ไอ หรือว่าอะไรวะ
สู้กับคนเลย
สู้กับคน
ดูฝีมือเรา
ฝีมือเหรอ ยิงให้แล้ว เอ้ยเราฆ่าอะไรเยอะอยู่นะเนี่ย ไปไม่ต้องไม่ต้องสนคิวมาก
ค่า ค่าเท่าไหร่
เราต้องดัน payload เพราะว่าคิวอยู่นี้มันไม่ค่อยสำคัญนะ คือเราต้องดัน payload อะคล้ายๆ Overwatch นะ เฮ้ยเย็ดโด อ๋อมีพวกเนียนเว้ยไอ้แบงค์ระวัง มีพวกเนียน
อยู่หน่อยอยู่หน่อย
อยู่ไหน มาใกล้คิวหมดแล้ว payload ไม่ไม่ไม่เคลื่อนแน่แบบนี้ ไปไป ไหนใครจะตายมั่งฮิวแม่ง เฮ้ย เฮโลกำลังมา
Fifteen seconds remaining. Ten, nine, eight, eight, seven, seven, six, six,
นะนะนะ
three, two,
นะจริงเหรอ
one.
ตายแล้วเว้ยกู กำลังไปเจ๊เจ๊ เจ็ดโดเยอะสัตว์
Two, one, one.
Let's make this interesting.
เอ้าเสมอ
เสมอเหรอ
แน่สามสามแล้วขาดอีกวินเดียว
จริงอ่ะ เรารู้สึกว่าการการนักแพ้ชนะเกมนี้มันคือมัน แปลกๆหน่อย
Point spawning in fifteen seconds.
เนาะ
มันมันวิ่งช้า
เออมันไม่ค่อยมันวิ่งช้าจริงอะ
Five, four, three, two,
สักแมตช์สักแมตช์
one.
โหดจัด เชดโดตายหมดเลย คือว่ากดฮิวไว้แล้วนะแต่ว่า ฮิวช่วยอะไรมากไม่ได้
ฝั่งมันมีตัวแท้งเยอะ
Not quite yet.
Try and run.
I can't right now. Okay, who wants an autograph?
Victory.
สุดยอด
อ๋อแบงค์ชนะเหรอ
ชนะ
ทำไมแล้วของเรามันขึ้นว่า fail วะ
เอา
What
อยู่ทีมกันอ่ะ
เออแล้วแล้วอยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอ เฮ้ย what the fuck
มันขึ้น victory
เราขึ้นว่า fail
อันนี้มันขึ้น victory
มันบั๊กหรือไงวะ
เป็นได้นะบัก